สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกุ้งกระเทียมไข่ยู่ยี่ค่ะ เมนูนี้เมนูทำง่ายๆอร่อยดีค่ะ วันนี้เรามีวัตถุดิบคือกุ้งค่ะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็ไข่ ไม่ยากค่ะ ลองไปดูกันค่ะว่าทำยังไง หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ เมนูนี้ทำง่ายๆอร่อยดีค่ะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูกุ้งกระเทียมและก็ไข่ยู่ยี่นะคะ ลองทำดูค่ะ วันนี้เราได้กุ้งมา ได้ประมาณสักสิบตัวนะคะ แล้วก็ส่วนผสมของเราก็มีกุ้งอยู่แล้วค่ะ กระเทียมแล้วก็ไข่ใช้สำหรับการทำไข่ยู่ยี่นะคะ ไว้ราดกับกุ้งกระเทียมค่ะ แล้วก็จะมีผักชี น้ำมันหอย รสดี น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ งั้นเรามาทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะทอดกระเทียมก่อนนะคะ เอาขนาดนี้ก่อนค่ะ เราก็มาทำกระเทียมให้เป็นสีน้ำตาลทองนะคะตอนนี้กระเทียมของเราก็มีสีเหลืองออกทองแล้วนะคะ แล้วแต่ใครจะชอบกรอบหรือว่าพอแค่นี้ค่ะ ของเราเอาแค่นี้พอค่ะ ตอนนี้เราก็นำกุ้งของเรานะคะ ลงไปในกระทะเลยนะคะใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ รสดีค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นก็คนได้เลยค่ะ สูตรนี้ เป็นสูตรที่ เราทำไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่า เป็นคนชอบที่แบบแห้งๆอะค่ะ ตอนนี้กุ้งของเราก็ เริ่มสุกแล้วนะคะ เราจะไม่ ผัดกุ้งให้นานเกินไปค่ะ ประมาณสักห้านาทีหรือ ตอนนี้กุ้งของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็เอากระเทียมลงไปเลยค่ะ สูตรของเราจะแบบออกแห้งๆนะคะ เพราะว่าชอบแห้งๆ เพราะว่าจะได้ราดกับไข่ยู่ยี่ค่ะ กุ้งอ่ะเราไม่ควรที่จะผัดนานนะคะ อันนี้คิดว่าประมาณสักหนึ่งนาทีก็พอแล้วค่ะ เพราะจะทำให้กุ้งไม่มีไอ้น้ำอยู่ในตัวของกุ้งนะคะ มันจะแห้งเกินไป สูตรนี้เราจะทำแบบแห้งๆค่ะ ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานแล้วก็จะมาทำไข่ยู่ยี่ค่ะ ก็ใส่ไข่เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ไข่สามฟองนะคะ ทำไข่ยู่ยี่นี่ไม่ต้องเลยคนมากนะคะ เอาแค่นี้ก็พอค่ะ ถ้าเป็นไข่เป็ดนี้สีจะสวยกว่านี้นะคะ ถ้าใครมีไข่เป็ดก็ทำได้ค่ะ สีจะออกสีแดงสวยค่ะ ตอนนี้พอแล้วค่ะ ตามด้วย กุ้งค่ะ เห็นไหมคะ กุ้งกระเทียมไข่ยู่ยี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดเสิร์ฟค่ะ ตามด้วยเฉาก๊วยลูกจากค่ะ ของหวานตบท้าย กุ้งกระเทียมไข่ยู่ยี่ของเรา วันนี้ก็เป็นอาหารมื้อหนึ่งที่อร่อยที่สุดค่ะ หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ